Audio Jungle.
โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MEMAI Gaming นะครับ อ่า คือคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาแนะนำนะครับ แต่ว่าผมจะให้ ทุกคน ดู ในการแบบ ว่า อ่า เกมแล้วตามเนี่ย เราควรจะทำยังไงนะครับ ก็คือตอนนี้อย่างแรกเลยคือผมต้องมาเคลียร์เลนก่อนใช่ไหม อ่า พอจะเคลียร์เสร็จปุ๊บทีนี้แพนด้าก็มากาเข้า ผมก็ไปตีมังกรเล็กต่อ อ่ะ พอตีเสร็จเราก็ เดินไปโซนแบบปกติไปเลย ก็คือเกมนี้ผม เอามาจากประวัติการเล่นนะครับ ซึ่งผมไม่ได้อัดอัดเสียงไว้ในนั้น แล้วตอนนี้ผมก็เดินมา มาดูเล่นการแบบปกติของผมนี่แหละ เออของ offlane อ่ะ อ่าพอดูแล้วไม่มีอะไรเราก็เคลียร์เลนแบบปกติ พอเคลียร์เสร็จแล้วก็ออกประมาณเนี้ย แต่อันเนี้ยก็คือผม จะลองใจเพนดูอะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราก็ไปเลนเราเหมือนเดิม คือเราไปเคลียร์เลนแล้วก็ทำเกมไปเรื่อยๆ อ่าแล้วก็เหมือนเดิมเลยคือมาตีมังกรเล็กเหมือนเดิม พอตีเสร็จแล้วก็ไปเคลียร์เกมแบบปกติของเรา อยากจะบอกว่าเกมนี้ก็คือผม เล่นยากมากๆเลย เนื่องจากว่า ทีมของผม อาจจะยืนไม่ได้ด้วย แต่ทีนี้ผม คือต้นเกมอ่ะก็คือ เราทำอะไรได้เราก็ทำไปก่อนอย่างเงี้ย แล้วก็ปัจจัยสำคัญเลยของการเล่น ที่แบบว่าถึงแม้ว่าเกมเราจะตามขนาดไหน ถ้าเรามีสติแล้วก็ไม่ toxic กับคนในทีมอ่ะ ก็คือโอกาสพลิกอ่ะ ที่จะชนะมันมีสูง อย่างในช็อตเนี้ยก็คือผมเข้าไปผมรู้ละผมสู้เขาไม่ได้ผมก็เลยออกมา ผมก็ไปเคลียร์เลนผมแบบปกติของผมไปเรื่อยๆ อ่าทีนี้ดูที่ map นะครับก็คือแพนด้าไปกลางผมก็เลยต้องมาเคลียร์ตรงนี้เรื่อยๆ เคลียร์เสร็จผมก็ไปเล่นแพนด้านิดนึง พอไม่มีอะไรผมก็ไปแบบ โซนตรงกลางปกติ อ่ะแล้วก็ตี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 ไป ตีเสร็จแล้วก็ออกแค่นั้น แล้วก็เคลียร์เลนเหมือนเดิม คือเราพยายามจะบวกนะ แต่ว่าแพนด้าไม่เอาด้วยเราก็เลยต้องไปทำอะไรอย่างอื่นต่อ อ่า สังเกตดูที่แมปนะครับตอนนี้แพนด้าไปอยู่กลางนะอันนี้ผมลองมาดักพุ่มดูอ่าแพนด้าก็รู้ เขาออกไปโน่น ช็อตเนี้ยก็คืออยากจะบวกมากเลยแต่ดูแล้วไม่น่าไหว เนี่ยเห็นไหมเลนล่างผม เริ่มโดน ยืนไม่ได้ผมก็เลยสลับให้ carry ไปอยู่เลนบนแทน แล้วมาทำเลนแบบ ไปตามปกติของผม คือเกมเนี้ยเอาจริงๆอะโดนหนักมากเลย ไม่คิดว่ามันจะมันจะพลิกได้ด้วยซ้ำ ดูดู อ่ะช็อตนี้ผมพลาดเอง จริงๆผมควรบวกบวกให้สุดนะ ก็คือยังไงเราเราก็ เราก็แพ้อยู่แล้วอะ เออ คลิปนี้ก็ไม่ได้แบบจะมาสอนอะไรขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆอะ สังเกตดูแล้วก็ ถ้าตรงไหนที่มีประโยชน์อะก็นำไปใช้ถ้าตรงไหนไม่มีอะ ก็ไม่ต้องเอาไป ก็คือการที่เล่นที่ดีที่สุดอะ ก็คือไม่บูลลี่เพื่อนไม่ด่าเพื่อนเนี่ยช็อตที่ผมโดนไปละ หนึ่ง ไม่ toxic ใส่เพื่อนแบบเนี้ย เพื่อนเราอะ ถึงจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร คือมีพลังแบบสู้ต่ออย่างเงี้ยก็คือไม่ยอมแพ้ เนี่ยเกิดมาแล้วก็ ไปเคลียร์อะไรแบบปกติเลยครับ อ่าผมดูแล้วแบบว่าเหมือนแพนด้าเขาอยู่กลางนะเออผมก็เลยมาตีป้อมให้เพื่อน อ่าตอนนี้ตีได้ละผมก็เดินโซนของผมไปปกติของผม คือเราจะไปเล่นบนก็เราก็ไปไม่ทันเราก็เคลียร์คลิปไปเรื่อยๆเพื่อจะให้แพนด้าเสียเวลาไม่ให้ไปเติมเพื่อนนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ไปโซนให้เพื่อนนิดนึง เราก็หาตังไปเรื่อยๆ
Our middle lane tower is under attack. Team tower has been destroyed. Dark Slayer has been defeated.
อ่ะเราก็ไปดักแพนด้าดู ว่าแพนด้าจะมาไหม แต่ประเด็นก็คือแพนด้า เหมือนเขารู้ว่า อ่ะช็อตนี้ น่าจะ ไม่บวกนะ อ่ะอันนี้ผมยืนนิ่ง เปล่าเน็ตหลุด ไม่ได้อะไรนะเน็ตหลุด อ่ะ ทีนี้ก็เราเราก็ไปเดินแบบเติมเพื่อนแบบปกติของเราไปอย่างเงี้ย ดูแล้วเพื่อนเราจะไม่กล้าบวกนะ ผมก็เลย มาเคลียร์คลิปแบบปกติ อ่าทีนี้ผมก็เดินเดินไปแล้วนะ กะว่าเพื่อนจะบวกอ่า ผมก็เลยเดินไปดูหน่อย เพราะไม่มีอะไรแล้วผมก็เดินมาเคลียร์คลิปแบบปกติ คลิปนี้อาจมันอาจจะไม่ ไม่ดีเท่าเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า อุปกรณ์ในการอัดเสียง ผมก็ไม่มีผมก็เลยต้องใช้สมุดทอกแทน อ่าแต่ช็อตนี้ผมคือเพิ่งโดนละ คือผมจะโดนไปเรื่อยๆอย่างนี้ คือเอาจริงๆเกมนี้ผมก็โดนยับเหมือนกันนะ เนื่องจากว่าต้นเกมแบบเพื่อนเราก็ยืนไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ย อ่ะช็อตนี้ผมตัดสินใจที่จะบวกเลย ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าพยายามจะบวก อ่ะปรากฏว่า คนในทีมอ่ะ พลิกดันมาแบบว่าเก็บได้อย่างเงี้ย เออผมก็เลยไปดันเลนให้เพื่อนต่อ ก็รู้ละ เรากำลังจะพลิกเกมละ นี่นะครับก็คือ การเล่นของผมก็คือถ้า คนในทีมไม่ด่าไม่บ่นอะไรให้ให้กันอะ เราก็ สามารถทำเกมไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยจนแบบว่า เรามีโอกาสที่จะพลิกเกมได้ ถึงแม้ว่าเกมเราจะตามขนาดไหนเราก็ ยังกลับมาชนะได้ เหมือนที่เห็นนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาโซนตรงมังกรใช่ไหม
Holy Dragon has been defeated.
เขารู้ละเขาเอาได้ผมก็เลยไปหลักเชนเลย เราตัว damage หลักเลย
Attack.
อ่าทีนี้ผมก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยอ่าจน เขาหนีไป พอนี้เสร็จผมก็ไปรีเลือดเหมือนเดิม เพื่อจะกลับมาต่อสู้อีกครั้ง อ่าทีนี้เพื่อนว่าเหมือนว่าจะบวกนะ แต่เนื่องจากว่าไม่รู้ตำแหน่งศัตรูเขาก็เลยไม่บอก ทีนี้เราก็หาตังค์ไปก่อน อ่ะเราก็เดินโซนแบบไปแบบเนี้ยไปแบบเรื่อยๆ
Prepare for the final battle.
ทีนี้เหมือนเหมือนแบบว่าเขา เราบ้านเรานะ อ่ะ มาออกเอาของ เราก็เลยไป ดักตีเลย นะเอาเมจก่อนเลย คือทำตัวที่ทำ damage ให้ให้เพื่อนอะไปก่อนอ่ะเก็บมาได้สองตัว ทีนี้เกมแบบว่าเริ่มแบบกลับมาละ ทีนี้ผมก็ไล่ตีแทงอย่างเดียวเลยคือผมไม่สนละ ก็คือเพื่อนดันบานคือคือดันบานไปผม เดินหาอย่างเดียวกับแกอะ เนี่ย คือช็อตเนี่ย เราก็ทำไปเลย ก็คือไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เราก็ตีไปเลย อ่ะทีนี้มันแพนด้าเหมือนแบบว่า เขากะว่าเขาจะปิดเพื่อนเราได้แต่เราสวนกลับ อ่ะแกกดึงโดนอีกสวยเลยจังหวะนี้ เนี่ยก็แค่นี้นะครับก็คือถ้าเราเล่นแบบว่า ไม่บ่นให้ทีมไม่ด่าทีมอะ ยังไงเกมเราก็มีโอกาสที่จะพลิกได้